สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งราคางัวเด้อค่ะ อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง พิกัดตลาดเพิ่นกาตั้งอยู่บันดงสว่างเด้อค่ะ ทางเข้าบันคำอุดม ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่เช้าๆพุ่นล่ะค่ะตีห้าพุ่นไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง มาเลาะเล่นมาเลาะเบิ่งราคาเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ช่วงนี้พายุกำลังเข้าเด้อค่ะ เมื่อคืนฝนตกแบบหนักเลย ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายเผิงน้ำแน่เด้อค่ะ ทาง เฟซบุ๊ก ก็มีเด้อค่ะ เป็นเพจยายผึ้งแบ่งปัน ฝากไปกดถึกใจกดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะกำลังมีคนติดตามสองร้อยยี่สิบหกคน ฝากไว้นำแน่เด้อค่ะ ฝากไปแชร์นำแน่ ไปเบิ่งราคางัวกันเลยค่ะ สนับสนุนโดยสีเมืองแกรนด์รีสอร์ท สนใจสั่งจองห้องพักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม่แรกแห้งมันในห้อยเขียวห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้องสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่เนี่ย
สองโตแล้ว
สองโตแล้ว ตอนนี้เพิ่นท้องไหมยัง
ผสมในเดือนกว่าเลยจักทิพย์บ่ทิพย์
ผสมหยังค่ะ
ผสมโตครับผสม
ผสมโตมาแล้วค่ะเนี่ยสูงประมาณร้อยสามสิบได้อึงลืงอยู่ มีจักโตในหอยเขียว
พูดความหนึ่งน้ำคุณนายเพิ่น
เพิ่นมีอีกโคมหนึ่งเด้อค่ะน้ำแม่บ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ
ห้องสี่หมื่นห้า
แม่ลูกค่ะ แม่ลูกโคมที่สองของนายหอยเขียวห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้องสี่หมื่นห้าจ้า
สี่หมื่นห้าลูกเป็นเชลเล่
ลูกต้องแม่สมมีบัตเตอร์สมหลอด
ลูกตัวแม่สมบิ๊กบัตเตอร์
แม่แม่มันก็สมแล้ว
แม่ก็ผสมแล้วลูกจักเดือนค่ะนั่น
ลูกได้สามเดือนกว่า
อ๋อลูกเพิ่นมีใบมีหลอดเนาะค่ะ
แม่นแม่น
แม่ผสมยังมา
แม่ผสม
โต
ไอ้สมบ่สมหลอดด้วยกันจ้ะใบในหลอดพุ่น
แต่ จำไม่ได้แต่ว่ามีใบมีหลอดอยู่
แม่น แม่นมีใบมีหลอดเบิด
ท้องแต่จักเดือนหรือว่าผ่านรอบมาจักเดือน
ผ่านหลอดผ่านหลอดจ้ะ
เพิ่งผ่านรอบ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนี่แหละค่ะ ห้องเท่าได้ก่อน
ห้องสี่หมื่นห้าจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันลูกคนไปแล้วค่ะคุณนาฮักนาฮักลูกตัวแม่
ทำไมเฮียนเฮียนเฮียน
บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บอจ้ะบอมาก
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหกน้าหอยเขียว ทุ่งสีขอบคุณค่ะ ลูกห้องเท่าไหร่ค่ะ เท่าไหร่นะ
สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพัน ให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่เนี่ย
ลูกประมาณสามสี่โตนี่ละสี่โตนี่ละ
สามสี่โต เครื่องดำเด้อค่ะนี่แม่นี่เครื่องดำลูก ลูกตัวผู้ลูกจักเดือนละค่ะ
ลูกประมาณห้าเดือนนี่ละ
ลูกประมาณห้าเดือน แม่ท้องไหมยัง
เขามาสมมา
เขาว่าผสมมาแล้วเด้อค่ะสมโตมาบ่ค่ะ บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
บ่ค่ะ
สีขาวเครื่องดำหมดได้อค่ะเพิ่นโบดโบด ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ห้าสี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง
ห้าสี่แปดหนึ่ง
ห้าสี่แปดหนึ่งแม่ตาแก่งคอเด้อค่ะขอบคุณค่ะได้ภาพเบิ่งลูกเพิ่นอีก เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นค่ะนี่ เบิ่งออบออบ ลูกชายลูกชาย แม่ลูกสามหมื่นกว่า สามหมื่นเก้าพัน ลูกตัวผู้ ลูกจักเดือนละค่ะ
สามสี่เดือน
ลูกได้สี่เดือนแม่ท้องไหมยัง
ยังยังหลายยัง
บ่ทันได้ผสม
ยังยัง
แม่เครื่องพา
ก็ข้อมูลสิขึ้นแล้วละใกล้แล้ว
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
แปดสองสองห้า
แปดสองสองห้า
แมนพยาอาจ
พญาอาจทุ่งศรี ฝนกำลังลิ่นเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศตลาด ฝนตกปรอยๆเลยบาทนี้เปียกฝนคักๆแค่เพิงบาน พายุเข่าค่ะพายุเข่า แม่นี่ห้องเท่าไดคะนี่แม่สาวน้อยนี่
ห้องสามสามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันอายุเท่าได
อยู่ปีกว่า
ปีกว่าเครื่องดำแล้วค่ะนี่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ งามงาม
ต้นสี่สอง
แม่สาวนั่นสี่หมื่นสองพัน จักปีคือกันตัวนี้
ปีกว่ากันล่ะ
ปีกลัวกลัว <laughs> ปีกว่ากว่า สูงค่ะตัวนี้ร้อยสี่สิบได้เกือบร้อยสี่สิบนี่แหละ อู้น่าจะร้อยสี่สิบนี่แหละค่ะ เครื่องดำคือกันค่ะตัวนี้ เบิดแล้วบ่ มีสองตัว แล้วไปเบิ่งตัวที่สามเพิ่นนะคะ แม่สาวคือกันบ่ตัวนี้ เครื่องดำห้องเท่าไดค่ะนี่ สี่หมื่นเจ็ดพันจักปีจักปีจักปี
ย่างเก่งกับส้นสองปี
ประมาณสองปีนี่แหละค่ะเพิ่นมาสูงค่ะตัวนี้สูงซ้ำตัวที่สองละค่ะ แต่ว่า ตัวนี้มันออกบ่แดงตัวนั้นมันออกแดงแดง มีตำหนิยังบ่ค่ะแต่ละตัว
บ่บ่บ่มีผมคัดมาเรียบร้อยแล้ว
ขาโทกขาถอนบ่มี
บ่ครับทุกสถาน
ถ้ามันโทกถอนล่ะซื้อไปคืนบ่นี่
ฮะ
ถ้ามันขาโทกขาถอนซื้อไปเอามาคืนด้วย
ส่งขึ้นกันได้เบิดมีตำนี้เพราะว่างัวเขาคัดกรองมาแล้วบ่มีดอก
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
เบอร์เก่า
ของเพิ่นจำเบอร์บ่ได้เด้อค่ะเดี๋ยวจะไปหาแล้วก็ขึ้นไว้ให้เด้อค่ะนี่ในหอยยุ่มทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะแม่ลูกนี่
ห้องห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าแม่สูงใหญ่แห้งสูงร้อยสี่สิบกว่าบังค่ะ
โอ้มันห้าสิบอยู่บ่
เจ้าของเพิ่นว่าห้าสิบเพิ่นนะเครื่องดำเด้อค่ะนี่ให้ลูกจังโตเหรอคะ
ประมาณตัวที่สามครับ
ประมาณตัวที่สาม
ตัวที่สี่พอสุดก้อนเป็นลูกแฝด
โอ้บ่ ตัวนี้ตัวที่สี่
สุดสามแต่ว่าตัวที่สี่
สุดสามแต่ว่าตัวที่สี่
สุดก้อนนี่ก็แฝดแม่
ได้แฝดมันจะแฝดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่แฝดหนึ่ง
อ๋อนี่ตัวนี้ตัวแม่
แฝดแม่คือกันนี่กับแม่
ห้าหมื่นห้าพันนะคะนี่สูงใหญ่ ลูกจักเดือนละค่ะนั่น แม่ท้องไหมยัง บ่ทันผสมนะคะนี่ มีตำหนิบ่ค่ะนี่
บ่มีครับ
มีมาจะโคม
โคมเดียว
ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสองศูนย์สี่
สามสองศูนย์สี่
ปอลอลา
พ่อลอล่าขอบคุณค่ะ แม่ท้องจักเดือน
สี่เดือนครับ
สี่เดือนผสมยังมากค่ะ
วีโก้สองล้าน
ฮะ
วีโก้
วิโก้ มีใบมีหลอด
มี
แม่สาวทองแรกบ่
ครับผม
ห้องเท่าใดคะเนี่ย
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันสูงใหญ่แห้งค่ะเครื่องดำ
ครับผม
สี่หมื่นห้าพัน
ประกันท้องสี่เดือน
รับประกันท้องสี่เดือน รับท้องแน่ๆว่าสันเถอะ
ครับผม
สูงค่ะสูงร้อยสี่สิบมั้งแม่นบ่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ค่ะเพิ่นนะมีตัวเดียว
มีตัวเดียวครับ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
มีอยู่ครับ
ตำหนิหยัง
นำบักจับงูแวงจักหน่อย
อ๋อหูมันแหวงนิดหน่อยเด้อค่ะโอ้บนหน่อยได้นั่นหลายเติบ
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้นำนะค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
สองแปดแปดหก
สองแปดแปดหก ในหอยผู้เดชอุดมขอบคุณค่ะ มาเบิ่งงัวในหอยปันค่ะหลายหลายมื้อนี้แม่แรกในห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้องเศร้ากลัว
กูกลัวนี่คือเท่าใด
เศร้าแปด
สองหมื่นแปด แม่สาวน้อย เครื่องดำค่ะนี่ โบดโบดสวยค่ะตัวนี้
ตัวนี้สามสิบเก้า
จักปีตัวนั้นตัวนั้นนะ
ปีกว่า
ปีกลัวตัวนี้สามหมื่นเก้า
ลูกแรก
เครื่องดำลูกแรก
ลูกตัวที่ท้องที่สอง
ท้องท้องบ่ตอนนี้
มันบ่ทันท้องกันละ
อ๋อ
ถ้าแม่นสมกับที่ตัว
กับตัวที่สองให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
เนี่ย
ตัวนี้ท้องว่าง สูงค่ะตัวนี้ร้อยสี่สิบได้เครื่องดำค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบห้าได้ค่ะ
สีขาวนี่ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน แม่สาวคือกัน
แม่สาว
มีแต่แม่สาวเด้อค่ะตัวนี้
สีแดง
สามหมื่นห้าพันสีแดงนั่น
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามแม่สาวคือกัน
สาวคือกัน
ท้องย่างตัวนี้
สงสัย
สงสัยผ
สงสัยทั้งสอง
สงสัยทั้งสีขาวทั้งสีนี่คือผสมมาแล้วว่าสันเถอะ
แม่นบ่ทันตรวจ
ผสมโตบ่ค่ะ
สมโต
อ๋อ สูงประมาณร้อยสามสี่แล้วค่ะตัวนี้
แม่ลูก
ไปแบบไวเลยค่ะแม่ลูกห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สี่เก้า
แม่ลูกเป็นชาโลเล่สี่หมื่นเก้าแม่เครื่องดำ
ลูกแม่
ลูกโตแม่ลูกจักเดือนนั่น
ลูกได้เจ็ดเดือน
แม่ท้องไหมยัง
แม่ท้องมีใบมีหลอด
ท้องยังมา
บักยังงอเดี๋ยว บักยังงอ
มีใบมีหลอด
อเมริกา
อเมริกา ท้องได้จักเดือนค่ะเนี่ย
คันแม่นอันนี้ก็สองเดือนบ่ทันตรวจหรอก
สอง สองเดือนแต่บ่ทันตรวจเด้อค่ะแต่ว่า ผ่านรอบมาแล้วแล้วก็
เออเออ
กะว่าท้องสองเดือนและค่ะเพิ่นนะ บ่มีตำหนิเนาะค่ะเครื่องกระดำฝากโอ้ยเดี๋ยว
บ่บ่
บ่ขายแยกบ่ค่ะเนี่ย
แยกก็ได้
แยกก็ได้จะมาคุยกันเอา
แม่น
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดหก
สองแปดหก
ห้าเจ็ดเก้าสาม
ห้าเจ็ดเก้าสามในหอยปั่นน้องสโน่ขอบคุณค่ะ
จะย้อนไก่ตามันออก
ห้องเท่าไดค่ะแม่เนี่ย
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพัน ให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะ
ลูกสามตัว
ลูกสามโตตอนนี้ท้องบ่
บอบ จกเบิ่งแล้วมันกำลังสิขึ้นงัว
อ๋องัวยังบ่ทันท้องแล้วค่ะกำลังสิขึ้นพร้อมผสม สูงค่ะนี่ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าได้ มีตัวเดียวบ่คะ
โอ้ยแม่ลูกตัวหนึ่ง
แม่ลูกของเพิ่นนะคะเนี่ยแม่ลูกห้องเท่าไดค่ะ
สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าลูกตัวผู้
ตัวผู้
ลูกอยู่ผลค่ะนะลูกจักเดือนละขนาดหาส่วนหมู
เออเจ้าเจ้าเรียนเบิ่งเอาเลยอันดากมาหาเจ้าเลย
จักเดือนเบิ่งเอาคนมาค่ะ มาค่ะนะคะ ประมาณ สี่เดือนได้ ลูกตัวผู้ค่ะกำลังดื้อไปหาส้นหมูแม่ท้องไหมยัง
ท้องล่ะ
ผสมยังมา
ส้มโตส้มโต
ผสมโตมาแล้วค่ะท้องจักเดือน
ว่าท้องสองเดือนน่ะ
ท้องสองเดือนอันนี้คือท้องอีหลีนบ่
แม่น
ท้องแล้วค่ะเครื่องดำค่ะเนี่ยสูงร้อยสามสิบนิดๆนี่แหละค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำนะค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
แปดแปดสองหนึ่ง
แปดแปดสองหนึ่งพ่อหยัง
ก็เป็นครับ
พ่อเบนมาแต่ไสค่ะเนี่ย
ลูกสี
ทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ แม่สาวนี่ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สามหมื่นสี่ครับต่อได้ครับ
สามหมื่นสี่ต่อรองได้เครื่องดำค่ะ สูงอยู่ค่ะร้อยสามสิบห้าได้ สามหมื่นสี่พันอายุเท่าไดค่ะประมาณนี้
ปีเศษเนี่ยครับ
ปีเศษเศษ บ่มีตำหนิเนาะค่ะ เพิ่นมีมาสองโตแล้วค่ะเนี่ย แม่ที่สองในห้องเท่าใดคะนี่
ห้องสามหมื่นครับ
สามหมื่น
การท้องครับเป็นตรวจแล้ว
สามหมื่นถ้วน
ครับผม
ประกันทอง
แม่น
ทองจักเดือนเหรอค่ะ
ตรวจเดือนกว่าครับผม
เดือนกลัวเครื่องดำค่ะ
ต่อสองเดือนแล้วครับ แม่นครับ
สูง
ตรวจเรียบร้อย
พ่อๆกับตัวนั้นค่ะตรวจทองเรียบร้อยค่ะบนน้ำผสมยังมา
สมคมโตครับ
โค้มโตมาเด้อค่ะเนี่ย โตฝุ่นจะแดงกว่านิดนึงเนาะ
ครับผม
งามอยู่ค่ะตัวนี้ แม่สาวทองแรกบ่
ท้องแรกครับ
ทองแรกเด้อค่ะฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดเจ็ดสี่ห้า
ครับผม
ไม่หอยยังก็ค่ะ
ต้อมครับ
ต้อมมัดแต่ใสน้ำยืนขอบคุณค่ะห้องเท่าไดคะแม่ลุง
น้ำยืน
ห้องหกสิบเก้า
หกหมื่นเก้าแม่ให้ลูกจักโตละค่ะตัวนี้
ลูกสองมัน
ลูกตัวนั้นตัวที่สองบ่ สูงค่ะในร้อยสี่สิบ
ว่าในแม่มัน
เครื่องดำเด้อค่ะนี่
ตำผงดงเว้ย
เออมันตามแห้งเกินยังวะ
หางยาวขนาด ลูกเพิ่นเป็นโตแม่เด้อค่ะนี่อุ้ยลูกงามงาม ลูกคือลูก ลูกกับเครื่องดำ เค เอ หกแปด มีใบมีหลอดมานะมันบอกค่ะ ลูกจักเดือนละค่ะนั่น
ประมาณสี่เดือนนี่
แม่เพิ่นท้องมายัง
เขาว่าทับมาแล้วแต่ว่าบ่ทันบ่บ่รับประกัน
บ่รับ บ่รับประกันทับโตมาบ่ค่ะ
เขาก็ว่าทับหลอดนั่นล่ะ
อ๋อ มีใบมีหลอดมานำอยู่บ่
แม่น
อ๋อ แต่บ่รับประกันเด้อค่ะ ว่าท้อง
นะ
ผสมหลอดมาคือกันผ
แม่นบ่ทันผ่านหลอด
บ่ทันผ่านหลอดผสมยังมาค่ะนี่
ก็สิประมาณ เค เอ สามหนึ่งบ่ เค เอ สามหนึ่งกับหกแปดนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นสมดีอยู่
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสมงัวงามอยู่
ค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสาม
เจ็ดศูนย์สองหก
เจ็ดศูนย์สองหกแม่หยัง
แม่ติ้ว
มาแต่ไสนี่ค่ะ
มาแต่บ้านโนนใหญ่
อยู่อำเภอหยัง
นี่ล่ะตำบลกลางนี่ล่ะ
อ๋อ เดชอุดมนี่
จ้า
ขอบคุณค่ะฟังเท่าใดแม่ลูกค่ะ
โอ้ยอยากได้หกหมื่น
อยากได้หกหมื่นแม่ให้ลูกจักโตเหรอค่ะ
สามนี่ล่ะ
ลูกตัวที่สามลูกตัวแม่ได้ค่ะลูกเครื่องผ้าแต่ว่าแม่เครื่องดำแม่สูงร้อยสี่สิบได้ค่ะ ลูกจักเดือนเหรอค่ะไหน
ไหวมันประมาณห้าเดือนแล้วล่ะ
แม่เพิ่นท้องไหมยัง
ท้องแล้ว
ผสมยังมากค่ะ
โอ้ยซื้อเข้ามาเขาก็ว่าสมมาอยู่ บ่มั่นใจคือกัน
สม สมโตงสิบ่
สมเออสมโต
อ๋อ บ่มีตำหนิเนาะค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
แปดเก้าหกสอง
แปดเก้าหกสองพ่อหยัง
พอบาท
พ่อบาทมาแต่ไสค่ะ
บุญทลิก
บุญทลิกขอบคุณค่ะ สองโคมเด้อค่ะว่าหันนี่ทายไปโคมหนึ่งมาโคมที่สองเพื่อนแม่ลูกคือการห้องเท่าใดค่ะ
ตัวนี้หกแปด
หกหมื่นแปดลูกตัวแม่
ตัวเมีย
ลูกเครื่องดำแม่กับเครื่องดำเด้อค่ะนี่แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะติ
ลูกสองตัวนี้
ลูกสองลูกงามงามแดงขนาดค่ะ ลูกจักเดือนนี่ค่ะ
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนแม่ท้องไหมยัง
สมแล้ว
ผสมแล้วท้องแล้ว
แต่บ่ทันผ่านหรอก
อ๋อบ่ทันผ่านหลอบเด้อค่ะ ผสมมาแล้วผสมโตบ่ค่ะ
แม่น
เบอร์โทรกับวังหันเด้อค่ะนี่คมที่สองของเพิ่นขอบคุณค่ะ นี่ห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
สี่หมื่นห้ากับลูกมันพุ่นลูก
สี่หมื่นห้าแม่ลูก ลูกโตแม่ค่ะ ลูกเครื่องแดงแม่เครื่องดำ
ลูกเป็นพันลิมูซินกันเนี่ย
ลูกเพิ่นขนาดน่ารักน่ารัก ลูกเป็นชาโลเล่ให้ลูกจักโตละค่ะ
ตัวแรกเลย
โตแรก
กำลังได้เดือนกว่าๆ
ลูกกำลังเดือนเดือนกว่าค่ะกำลังงาม แม่สูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าบ่มีตำหนินะคะ
บ่ครับบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองมันค่ะสามหมื่นสองพันค่ะแม่เนี่ย
ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้แม่สาว สาวจักปี
กำลังสามปี
กำลังสามปี เครื่องดำค่ะแม่สาวตัวนี้ สูงเท่าใดค่ะเนี่ย
ร้อยสามห้าเนาะ
ร้อยสามสิบห้าฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสาม
แปดสามหนึ่ง
เก้าแปดสี่หก
เก้าแปดสี่หกพ่อใหญ่พ่อยตบหูขอบคุณค่ะแม่ลูกห้องเท่าใดค่ะ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าแม่ให้ลูกจักโตเหรอคะ
แม่ให้ลูกมาแล้วสองตัว
ต้นนั้นหมดตัวที่สอง
แม่นครับ ตอนนี้ท้องว่างลูกได้ห้าเดือน
ตอนนี้ท้องว่างแล้วค่ะ ลูกได้ห้าเดือน แม่โตสูงใหญ่แห้งร้อยสี่สิบกว่าพุ่นละค่ะ สี่สิบห้าบวกค่ะเพิ่นนะเครื่องดำค่ะแม่เพิ่นลูกตัวผู้ลูกแดงแดงลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย
ลูกห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่าแม่ท้องไหมยัง
ย่างครับ
บ่ทันท้องแล้วค่ะ มีคมเดียว
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
เก้าสี่ห้าหนึ่ง
เก้าสี่ห้าหนึ่งแม่หอยยังก็ค่ะ
ดมถุงสี
ประดมถุงสีขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้องเท่าไดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดลูกตัวแม่นะคะลูกเครื่องดำ
แม่กับเครื่องดำ
แม่ให้ลูกจึงโตเหรอคะเนี่ย
สองตัวครับ
สองโตแม่กับเครื่องดำแม่สูงเท่าไดคะเนี่ย ร้อยสามห้า ลูกจักเดือนละค่ะ ลูกกำลังได้เดือนกว่า ลูกแดงดีขนาดนี้ ลูกผสมโตมากบ่ บ่แม่นลูกหลอดเด้อค่ะ แต่ว่างามงาม เดี๋ยวเพิ่นมีอีกโคมหนึ่งแล้วค่ะเพิ่นมีสองโคมมื้อนี้ โคมที่สอง ห้องเท่าไดค่ะโคมที่สอง ห้าหมื่นหนึ่งพัน อุ้ย แม่เครื่องดำลูกเครื่องดำลูกสาวค่ะ สูงเท่าไดค่ะแม่เนี่ย ฮะ ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะเพิ่นวัดมาแล้วได้นี่ ลูกสาว ลูกแดงดีแห้งลูกสาวจักเดือนค่ะเนี่ย สี่เดือนแม่ท้องไหมยัง
ท้องละสองเดือนครับ
ผสมยังมาค่ะ
โตครับ
ผสมโตแล้วค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์ แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ดอบตไหมขันคำอุดมขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดแม่ลูกเนี่ย ห้าหมื่นแปดพันลูกตัวที่เท่าไดค่ะเนี่ยน้อยๆเนี่ย ลูกแรกเด้อค่ะแม่สาวลูกแรก แม่เครื่องดำค่ะนี่ลูกนะฮะแห้งลูกสาว ลูกสาว แม่ลูกกับเครื่องดำค่ะอู้ลูกตาหางแห้งลูกจักเดือนค่ะเนี่ย เดือนหนึ่งนะคะ กำลังอย่างเดือนที่สองบ่
เดือนหนึ่งครับสองหมื่นครับ
อ๋อเดือนหนึ่งกับสองหมื่นเด้อค่ะ สูงค่ะแม่เนี่ย สูงเท่าไดค่ะแม่เนี่ย เพื่อนว่าสูงร้อยสี่สิบห้าเด้อค่ะ ประมาณร้อยสี่สิบบวกนี่แหละค่ะ บ่มีตำหนินะคะ บ่มีเด้อค่ะฝากเบอร์ไว้นำเนี่ยค่ะ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกห้าแปด ห้าห้าสองไม่หอยยังค่ะ มาแต่ไสค่ะ เดชอุดมขอบคุณค่ะแม่ลูกห้องเท่าไดก็ค่ะ สี่หมื่นห้าพัน ลูกสาวค่ะเครื่องดำแม่กับเครื่องดำ ให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่เนี่ย
ลูกสาม
ลูกสาม ลูกแดงดีขนาดค่ะเนี่ย
ซื้อเขาแพง เอาไปเลี้ยง
งามขนาดค่ะแม่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ ศูนย์เก้าห้า แปดศูนย์สี่
สามแปดเก้าเก้า
สามแปดเก้าเก้าพ่อยังก็ค่ะ พ่อเดือนทุงสีขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่กันเด้อค่ะ จังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ